ถามว่าบนเครื่องบินมี Wi-Fi ให้ใช้บริการหรือเปล่า คำตอบก็คือ มีทั้งมีและไม่มีนะคะ และในส่วนที่มีเนี่ยก็มีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีด้วย สำหรับการสังเกตว่าเครื่องบินที่เราใช้บริการน่ะมี Wi-Fi หรือเปล่า สามารถดูได้ง่ายๆนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้นะคะ หรือว่าสังเกตตรงที่ตัวเครื่องบินนะคะ มันจะมีกระเป๋อแบบนี้อยู่บริเวณท้ายเครื่อง และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เคยมีคนถามมาว่า ถ้าบนเครื่องบินน่ะมันสามารถใช้ Wi-Fi ได้แล้ว ที่ให้เปิด Airplane Mode หรือว่าโหมดเครื่องบินล่ะ มันจะไม่มีผลกระทบกันเหรอ คำตอบก็คือ ระหว่าง Wi-Fi แล้วก็การเปิด Airplane Mode มันจะไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ เราสามารถเปิด Airplane Mode แล้วก็รับสัญญาณ Wi-Fi อ่ะเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตได้ ทุกคนสามารถทดสอบเองได้ที่บ้านตอนนี้เลยนะคะ เอาโทรศัพท์ของตัวเองที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ เปิดโหมดเครื่องบินนะคะ แล้วก็เปิด Wi-Fi แล้วทุกคนก็จะพบว่าการทำแบบนี้ก็ยังคงสามารถใช้ Wi-Fi ได้อยู่ค่ะ